สวัสดีครับ เช้าเช้าเจอกันครับ บุญส่งแมคโครทวีทรัพย์ครับ อ่าคือในกลุ่ม ในกลุ่มเขาจะเรียกผมว่าบุญส่งขี้โม เมื่อกี้บอกว่าผมเปิดช่องแล้วช่างเต้บอกไม่เชื่อครับ <laughs> โมนี่ฮะหน้าช่างเต้ครับวิศวกรหน้างานครับ ช่างเต้ครับจะมีน้องชายเขาอีกคนครับก็เป็นช่างเหมือนกันคนนั้นชื่อติ๊กต็อกครับ ผมจะเรียกเขาติ๊กต็อก นะครับวันนี้หน้างานที่เราปรับครับ เนี่ยเมื่อวานเมื่อวานเราเทปูนไปได้ครึ่งหนึ่งครับที่รถปูนติดที่ถ่ายเมื่อวาน เมื่อวานผมถ่ายสามวิดีโอวิดีโอที่สามเอ่อทาง YouTube ส่งมารู้สึกจะมีปัญหา ในเรื่องการใช้อะไรนะ ข้อเขียนนะผมก็เลยลบทิ้งไปเลย นี่ฮะวันนี้เนี่ยฮะนี่ครับใช้เมื่อกี้ปาดปรับครับ นี่ฮะ แต่เมื่อวานรถปูนวิ่งเป็นรอยครับตรงนี้วิ่งเป็นรอยเป็นรอยยาวไปนี่ กับฝนมันตกครับถ้าฝนมันตกก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร นี่ครับเขาตั้งแบบแล้วครับจริงๆต้องเอาทรายโรยหน่อยครับแต่โอ้โหทรายอยู่นู่นครับ นู่นครับทรายอยู่ตรงดูซานนู่นครับ อยู่ไกลครับ นู่นทรายอยู่นู่น เออ ก็พอดีฝนตกครับแล้วอ่ารถสิบล้อ รถหัวลากกับ หัวลากเซมิกกับสิบล้อหัวเดี่ยวอ่าของเสียวิทยา ไปจอดเอาไว้ในลานดินครับที่ราชนิยมครับ พี อาร์ ซี ราชนิยม ออกไม่ได้ครับวันนี้วันที่สองออกไม่ได้ครับฝนตกโอ้โหหน้าหนาวฝนที่ไหนจะมาตกเมื่อวานก่อนฝนตกจำนำครับ โอ้โหใครจะไปคาดฝันว่าหน้าหนาวฝนจะตก เนี่ย เนี่ยเรามาดูครับ เนี่ยเมื่อวานเราเทปูนเนี่ยนี่น่าจะเท ผมไม่แน่ใจสิบห้าหรือสิบ กี่เซนเนี่ยสิบห้าหรือสิบ
ห้ามั้ง
สิบห้าอ๋อทางบอกสิบห้าเซนครับ นี่ฮะเดี๋ยวลองเดี๋ยววาล์วนี่เราก็ต้องเทครับเนี่ยวาล์วนี่ตามช่องนี้ต้องเทหมด อืมดูพื้นหน่อย เนี่ยเมื่อวานเราเทครับเมื่อวานที่รถปูนติดครับนี่ครับเราเทไปได้ครึ่งแล้ว เดี๋ยวต่อไปก็รถปูนขึ้นมาบนนี้ครับ ขึ้นมาบนพื้นมาบนพื้นแล้วก็เทตามหวางนี่ครับตามหวาง เนี่ยโครงสร้างเริ่มตั้งเสาแล้วครับ โอ้ตั้งเสาขึ้นแล้ว เริ่มเป็นชิ้นเป็นอันแล้วครับรีสอร์ท อาจจะเป็นรีสอร์ทแล้วครับผมก็ไม่แน่ใจว่าจะสร้างเป็นรูปแบบไหน แต่ก็เสาถี่ยิบเลย แข็งแรงด้วยเหนื่อยไหมรูปหล่อ วันเท่าไหร่เนี่ย วันละกี่ร้อย
สามร้อย
โอ้โหนี่นี่ ครับเด็กวัยรุ่นครับสู้งานนี่ต้องดูไว้ ใครบอกประเทศไทยงานไม่มีงานมีเยอะครับ นะฮะเขาวันละสามร้อยครับ ตากแดดทั้งวันครับ ลำบากครับ เพื่อนๆพี่ท่านใดขับรถนี่ก็รู้ๆอยู่ว่าเงินเดือนกันเท่าไหร่แหมเราสบายอยู่ในแอร์ เดี๋ยวผมพามาเดินมาดู นี่ฮะวางเขาเทตรงนี้ นี่ฮะ โอ้โหก็ขุดขึ้นขุดลงกันอยู่เนี่ยครับทานทำระดับพื้นพื้นปูนนี่ค่อนข้างลำบากครับบางครั้งบางทีเวลาเราทำเป๊กทำอะไรไว้ รถเหยียบบ้างหรือบางทีด้านเนี้ยครับเวลาด้านด้านข้างเนี่ยด้านเนี้ยที่รถวิ่งเนี่ยถ้าเกิดเป๊ก เป๊กที่ปักไว้เนี่ยเวลารถสิบล้อถอยหลังเหยียบมาดินมันดันขึ้นระดับก็หายครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง เรื่องระดับเนี่ยครับมันต้องขึงเอ็นให้ยาวครับ ขึงเอ็นให้ยาวนู่นเลยครับ ทีเดียวเลยครับ ระดับจะได้ไม่หนีครับ นี่ก็ถือว่างานใช้ได้ครับงานละเอียดครับงานเทปูนถือว่าละเอียดครับอย่างนี้ นี่ฮะเด็กวัยรุ่นน่าจะ อายุไม่น่าไม่ถึงยี่สิบมั้งสิบเจ็ดสิบแปด ขยันครับ วันละสามร้อยเอง นี่ฮะอันนี้บ่อปลาครับ ผมถ่ายวันนี้ถ่ายไว้ดูสักหนึ่งวิดีโอครับ โน่นนะด้านโน่นก็ไกลๆโน่น ไมโครอยู่โน่น อย่างวันนี้น่าจะเทต่อไปถึงหลังไมโครครับ วันนี้น่าจะดีหน่อยแดดมี ถนนไม่น่าจะเสีย เหลือกี่แผ่นน่ะ เหลือกี่แผ่น
หมดนี่เลย
หมดจัง
ยัง
เอา ใส่ไปกุยไปโคพี่ไปล่ะ เอาใส่เมื่อกี้ไปโคพี่ไปล่ะ เอาแบกไว้
เอาเรียงเรียงไป
เหรออ๋อโอ้ย จะเอาไปโคมาช่วยน้องบอกอย่าอย่าแบกได้ฮะ แน่นอนจริง ขยันจริงเด็ก หายากครับเด็กขยันงี้ นี่ฮะเขาก็ทำอดทนทำไปครับเดี๋ยวพอทำไปสักห้าปีสิบปีเขามีประสบการณ์เขาสามารถเป็นผู้รับเหมาได้ครับ เพราะคนที่ ต่างชาติพม่าเขมรที่เข้ามาอยู่เมืองไทยนี่เขาก็มาอยู่ห้าปีสิบปีครับเนี่ยฮะในชุดนี้เขาก็มีรถกระบะทำงานกันครับเราคนไทยแท้ๆมาครับบางทีบางคนยังบอกตกงานอยู่เลย <laughs> น่าเสียโอกาสเนี่ยฮะงานเทถนนเนี่ย แป๊บเดียวครับมีโคช่วยนี่ครับ เดี๋ยวผมปรับระดับเสร็จเดี๋ยวเข้ามารีดให้เขาอีกทีครับ เดี๋ยวเข้ามารีดอีกทีนึงจะได้เนียน พร้อมเท นะฮะ โอเคครับสวัสดีครับ